วันนี้เราจะไปที่เกาะไหงเกาะไหงเป็นถือเป็นเกาะเล็กๆบางคนอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเกาะของกระบี่นะไม่ใช่ตรัง
ใช่
นั่งกินไปแล้วก็นั่งดูวิวไปตอนนี้คือโคตร
ยิ่งเพิ่มความทวีคูณความอร่อยไป
โคตรดี คือ เกลียดอะ
ตรงนี้จะเป็นหินแบบที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับเจ้าแม่กวนอิมเนาะถ้าเกิดที่เรามองก็คือแบบเออคือเหมือนอะเหมือนตกใจ
ลองดู สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับช่อง My Life Day วันนี้จะเป็นทริปเที่ยวของเรา
เป็นวันที่แบบสุดพิเศษมากๆ เพราะว่าเราเหนื่อยล้าจากการทำงาน เราเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ
เออ
มากมาย ก่อนหน้านี้ที่เราได้ลงคลิปบ่อยๆ เพราะเราเป็นคนที่ไม่มีงานไม่มีการทำ แต่ตอนพอทำงานแล้วก็แบบไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกันเลย ก็วันนี้ถือเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้ไปพักผ่อน แล้วก็ได้ไปนำเสนอความสวยงาม
ใช
ให้ทุกค่นไปแบ่งปันความสวยงามให้ทุกคนได้รับชมกัน
วันนี้เราจะไปที่เกาะไหงเกาะไหงเป็นถือเป็นเกาะเล็กๆบางคนอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างว่าเราก็เพิ่งได้ยินนี่เหมือนกันเป็นเกาะเล็กๆเกาะไหงอ่ะจะเป็นเกาะของกระบี่นะไม่ใช่ตรัง
ใช่ เขตแดนมันติดกันมันต่อกัน ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ท่าเรือปากเมงเนาะ
ไปจากตัวเมืองตรังไงไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าเรือปากเมงทีไงเราจะบอกว่าการเดินทางหรือว่าการไปเกาะที่พักอะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อยบอกไปเรื่อยๆ
ท่าเรือปากเมงอุ้ย
เกาะไหงก็เหมือนที่บอกไปว่ามันเป็นเกาะของทางกระบี่ที่พักที่เราไปวันนี้มันมีให้ขึ้นเรือจากที่ตรังด้วยนัดเจอกันที่ท่าเรือปากเมง
เขาบอกว่ามันจะใกล้กว่าด้วยด้วยซ้ำเนาะ
ใกล้กว่าด้วย
ใช่จะใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบห้านาทีโดยประมาณเนาะ
อืม ถึงเขตจะอยู่กระบี่แต่ว่าเดินทางจากตรังใกล้กว่าก่อนเริ่มคลิปเดี๋ยวแนะนำตัวดีเผื่อคนดูเพิ่งเข้ามาใหม่ชื่ออะไร
จะใกล้กว่า นอตอ ชินะจ้าอุ้ย
เอาแบบ
อะไรอ่ะ เขาเขาเล่นอะไรกัน
โป๊ะนะ
สงกรานต์ค่ะ
แล้วก็ชื่อเติ้ลครับตอนนี้รอเรืออยู่เดี๋ยวอีกสักพักจะรอลิง
แต่เดี๋ยวรอลิง
กูว่าแล้ว
และเรือที่เราไปก็คือลำนี้
นี่เป็นไงไปอะไรอ่ะ
A few moments later.
เอา
Say hi everybody now we are here at เกาะไหงถ้าเกิดมาเรือหางยาวแบบนี้ก็คือจะราคาจะอยู่ที่
เหมาลำมาหนึ่งพัน
เหมาลำหนึ่งพันห้าร้อย บาท นั่งได้ไม่เกิน หก ท่านเนาะมา สองคนอะไรเงี้ยเราก็สามารถจอยแล้วก็กับลูกค้าท่านอื่นได้อีก สี่ คน
คนละสามร้อยห้าสิบบาทโอ่เค
ใช มาเรือหางยาวอย่างเงี้ยเราจะใช้เวลานั่งประมาณ สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณ ใจร้อนแบบอยากมาเร็วๆก็สปีดโบ๊ทได้ในสปีดโบ๊ทเนี่ย
ยี่สิบนาที
ลำนึงเนี่ยประมาณ ห้าพัน บาทเนาะ
เหมาลำห้าพันบาท
ใช่ห้าพัน บาท ตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอห้องพักแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าอยากให้เรามาเลือกโต๊ะเลยว่าเราอยากทานมื้อเที่ยงโต๊ะไหนอะไรยังไง
เฮ้ยวันนี้จะเป็นเปิดด้วยมื้อเที่ยงก่อนเลยมาปุ๊บ
คือรู้เลยอ่ะมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
จัดเลย <laughs> ว่าวิวมันดีมากจริงๆดู นี่คือบรรยากาศโรงแรมและที่เราอยู่ตอนนี้จะเป็นบาร์แล้วก็เป็นห้องอาหาร สุดยอดมาก โคตรดีเป็นเกาะที่สงบมากแล้วก็เป็นเกาะเล็กๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ห้องที่เราได้จะเป็นห้องประเภท beachfront
ก็คือหน้าหาดไปเลยค่ะ
เออเห็นวิวหน้าเป็นธรรมเนียมของที่อยู่แล้วก็คือถ้าเกิดใครมาปุ๊บนี่
แวะกินน้ำก่อนแล้วก็เดินไปล้างเท้าในห้องน้ำ
ใช่ อันนี้ก็เป็น welcome drink ก่อนจะเข้าห้องอีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะมาคุณเติ้ล
ไปเราไปดูห้องกันดีกว่าห้อง beachfront จะเป็นยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดประตูก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
โอเคเอาใหม่แต่เขารู้ว่าเข้าไปแล้วเหรอโอเคโอเค โอเคไปดูห้องกันเถอะ
อุ้ยอันนี้ปิดก่อนอยู่
เปิดไม่ได้ไปเขาล็อกอยู่
เฮ้ย จริงๆห้องเนี้ยเซตไว้อะสองคนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครมาสามคนก็นอนได้
อืม เตียงเสริมได้
คือเป็น extra bed นะคะก็คือเดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆจะมีพี่พนักงานเขามา
อืม
ทำเตียงเสริมให้ส่วนห้องน้ำแล้วก็เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้กว้างนะพวก นี่เด็ก
อุ้ยไอ้อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
เด็กโรงแรมโชว์ ว้าวโอ้กว้าง
อุ้ย
เฮ้ยห้องน้ำดีมาก
สวยสวย
ถอย
โซนเปียกโซนแห้งคือแยกกันเรียบร้อย
ดีมาก
ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีโทรศัพท์ด้วย
เออเอา
สวัสดีค่ะ ไปใหม่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนนี้เราก็ได้มื้อเที่ยงแล้ว
อันนี้แกงใต้แน่ๆแหละอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เป็น คั่วไก่
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ใช่ไหม
ต้มข่าไก่เฮ้ยไก่หรือเปล่าลองดูก่อนเฮ้ยไม่ใช่มันมันเป็นปลาป่ะเออมันเป็นปลา
อยู่ใกล้ทะเลเนาะ
ไก่ตรงนี้มันวิ่งมาไม่ได้ไงเออก็เลยเอาเอาปลา
วิ่ง เหมือนผัดผักอ่ะแต่เป็นเป็นเป็นผัดกุ้งแล้วก็มีเห็ดมีแครอทมีผักอะไรอย่างเงี้ยนั่งกินไปแล้วก็นั่งดูวิวไปตอนนี้คือ
อืมเอาก็แบบผักรวมแต่ว่ากุ้งเยอะมาก
โคตร
ยิ่งเพิ่มความทวีคูณความอร่อยไป
โคตรดี
มากๆเดี๋ยวพอเรารับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จถ้าฟ้าฝนโอเคเราจะได้ไปดูหินเจ้าแม่กวนอิมกันอยากรู้ใช่ไหมว่าหินเจ้าแม่กวนอิมเป็นยังไง
ขอให้ได้ไป
ขอได้ไปเถอะจริงๆรอติดตามตอนนี้ของกินก่อนเพราะมันหิวมาก
<laughs> อยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่ก็จัดแล้วตอนนี้
เออ
อ้าว วิวดีนะ นี่ห้องนี้น่าจะวิวดีนะ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้คือเป็น
โอ้ยแต่ห้องนี้สวยนะถ้าเกิดเปิดเหมือนอารมณ์คล้ายๆห้องญี่ปุ่น
ลานว่างอ่ะให้เราแบบทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
อืมหมู
เออ
หมูกระทะอีกแล้วอ่ะ กูมาออกหมูกระทะกันแล้วเลย
พูดจนกูหิวเลยครับห้องแต่ละแนวก็จะมีความแตกต่างกันไปอะไรคือเห็นไหมว่าสังเกตเลยว่าทุกห้องเขาจะมีตุ่ม
ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำไม่เต็มตุ่ม
ใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะ
เรากำลังจะได้ไปที่หินเจ้าแม่กวนอิม ตอนนี้เรือก็มารอเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้มืดไปแป๊บนึงแต่ตอนนี้แดดมาแล้วไป เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง คือการเดินทางจริงๆก็เดินไปได้นะที่หินเจ้าแม่กวนอิมแต่ว่ามันจะไกล แล้วอันนี้เราได้เรือมารับ ไปดูกัน
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
จุดนี้ที่เราล่องเรือมาก็ใช้เวลาแป๊บเดียวใกล้กับที่พักมากก็คือตรงเนี้ย
สิบนาทีสิบห้านาทีอะได้
ตรงเนี้ยจะเป็นหินแบบที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับเจ้าแม่กวนอิมเนาะ
ลองดูกันว่ามันเหมือนทรงประมาณไหน
คือ อยู่อยู่ที่คนมองดีกว่าว่ามองออกมาแล้วออกเป็นลักษณะแบบไหนอะไรยังไงถ้าเกิดที่เรามองก็คือแบบเออคือเหมือนอะเหมือนตกใจอันอันนี้คือข้างหลังเว้ยแล้วแบบหน้าออกนู่น
เออใช่มัน หันหน้าออกแล้วก็
เออหันหันหน้าออกออกหันหน้าออกทะเลอะไรเงี้ย
จะมีองค์ยื่นมือ ก็คือแล้วแต่คนมองจริงๆอ่ะ
มันแล้วแต่คนมอง ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกาะม้า ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดำน้ำเนี่ยจะสวยมาก แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบแมงกะพรุนมันเยอะ แมงกะพรุนตัวใหญ่มากทุกคน แล้วคือแบบเพื่อ save ตัวเองอะเนาะ เราก็เลยไม่ลงไปเล่นน้ำ เรามาถ่ายรูปหัวเรือ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆเขาไปพายเรือคายักกันบริเวณนี้ทุกคน คือถ้าเกิดว่าใครมาพักที่ Thapwarin เนี่ยแล้วอยากที่จะมาดำน้ำอยากที่จะมาพายเรือคายักก็สามารถแจ้งเขาได้ เขาก็จะนำเรือคายักเนี่ยผูกมากับเรือ แล้วก็มาปล่อยตรงนี้ ปริ่มมากๆ วิวสวยมากเสียดายถ้าเกิดไม่มีแมงกะพรุนก็คือจะดำน้ำไปโชว์แล้วอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา
หกโมง
หกโมงแล้วจะหกโมงแล้วนะคะทุกคนก็ได้เวลาของมื้อเย็นแล้วเนาะประทับใจกับมื้อกลางวันไม่หายเลยเพราะมันอร่อยมากๆจริงๆโอ้
ยังพูดถึงกุ้งผัด ตามสหายเลย
ใช่ต้องไปดูว่ามื้อเย็นนี้จะเป็นอย่างไร
อยู่ที่นั่น
ทุกระดับประทับใจ
หลังจากเหนื่อยจากการเล่นน้ำมาไปเรา
เล่นตอนไหนวะ
<laughs> ไม่รู้แต่ว่าไปดูหลายเกาะมาวันนี้ก็ใช้ได้นะจริงๆแต่เสียดายที่เล่นน้ำไม่ได้อะกินมื้อเย็นกันดีกว่า แล้วหน้าหน้าห้องจะมีเปลให้นั่งเขาเรียกว่าเป็นเปลตะข่ายอ่ะ
ตาข่ายใช่เป็นเปลนอนตาข่ายอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดใครเอาเครื่องดื่มเอาขนมเอาอะไรมานั่งทานกันหน้าห้องก็ได้นะก็ชิลไปอีก
ใช่แล้วก็เอาหมอนในห้องอ่ะ
อยากให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างที่จะสั่งมื้อเย็นเผื่อใครบ้าง
ว่ามันมีอะไรบ้างอะ เติ้ลเริ่มเลย
อันนี้จะเป็นต้มแซ่บซีฟู้ดจริงๆมันมีหม้อไฟนะแต่ว่าตอนนี้คือมันดับไปแล้วไงปลากระพงเป็นปลาหมึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนี่ดูคือเครื่องเน้นๆ
ถัดมาตรงนี้จะเป็นปลาทิพรสหรือว่าจะเป็นปลาราดพริกนั่นเองมี
น่าจะเป็นน้ำน้ำราดสามรสอ่ะ
เออ
แล้วมีผักทอดกรอบด้วยนะผักชุบแป้งทอด
ใช่และตรงนี้เป็น
ยำคะน้ากรอบ
อืมยำคะน้ากรอบคือแค่รสชาติแค่สีก็รู้เลยว่ามันต้องแซ่บนัวแน่ๆอืม
แซ่บนะ หมูน้ำจิ้มแจ่วเป็นหมูย่างแล้วก็กับน้ำจิ้มแจ่วคือข้นๆเลย
ตาเป็นมันเลยนะ
ครับผม
Two hours later.
จบมื้อเย็นด้วยข้าวแล้วก็ผลไม้ไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้ไงเพราะว่ามันยังมีแบบบาร์บีคิวอยู่ทุกคนดูสายตาดูสายตาก่อน นู่น อยากให้แพนกล้องมาดูจังเลยอ่ะ
กำลังพลิกข้อมืออยู่
คือถ้าเกิดมาทะเลแล้วไม่ได้กินบาร์บีคิวนี่ถือว่ามาถึงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้กินเออก็แค่นั้นจบจบ
แต่ว่าไม่ได้กิน
<laughs> แต่ว่าที่นี่ก็คือแบบเออดูดิมีบาร์บีคิวมีอะไรแบบ
take care ดีนะ
แล้วเมื่อกี้ยังไม่อิ่มหรอหรือว่าไง
อิ่มแล้วแต่ว่านี่มองมาทำถ่ายเพราะเพราะเป็นเพราะไปเลย
อ๋อพับเหรอ จบวันของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเราจะเจอกับอะไรบ้างเดี๋ยวเรารอดูรอติดตามกันดีกว่า
ใช่เราจะ ตื่นมาดูบรรยากาศตอนเช้ากันดูพระอาทิตย์ขึ้นถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เพราะว่าปกติเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว
โอเคไปละ
เช้าวันแล้ว
ตอนนี้มื้อเช้าของเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
วันนี้มันจะมีเป็น American breakfast แบบเป็น à la carte นะ มันจะไม่ได้บุฟเฟ่ต์พอมีแบบบาร์พวกขนมปังปิ้ง พวกน้ำส้มซีเรียลอะไรอย่างนี้ให้แต่พวกอาหารหลักจะเป็น
มีซีเรียล ใช่
à la carte วันนี้
ถ้าเกิดใครแบบเน้นแบบเน้นเน้นหนักหน่อยก็จะเป็นแบบข้าวต้มก็มีเนาะ
เป็นโจ๊ก
ข้าวต้มพอโจ๊กมันต้องนั่งกว่านี้ นี่เป็น
อันนี้ เป็นชุด breakfast อ่ะ มันจะเลือกเลือกได้เลยว่าจะเอาไข่เป็นไข่ดาว เป็นออมเล็ตเป็นไข่คนอะไรอย่างไข่ม้วนอะไรว่าไป
อ่าใช่
เมื่อเช้าเราตื่นมาเราถ่ายรูปอะไรกัน ก็น่าจะได้เยอะพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวก็จะทานอาหารเช้ากันแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรไหม
อย่างที่บอกว่าอยากพายเรือแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูคลื่นลมอีกทีนึง
เออ
ถ้าเกิดคลื่นลมเป็นใจก็เดี๋ยวเราจะพายเรือคายัก
ถ้าเกิดเราดีเดี๋ยว ก่อนกลับก็จะพายเรือถ่ายรูปอีกสักทีขอตัวกินก่อน
และตอนนี้นะทุกคนก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆได้ละ เราก็มาเปลี่ยนกางเกง แต่สงกรานต์เปลี่ยนทั้งชุดเลย เราจะไปพายเรือคายักกันทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้บรรยากาศก็คือเป็นใจมากใช่ไหม ไป ไม่เคยพายเรือคายักด้วยจะไหวไหม เราดูกันทุกคน